สวัสดีครับ กับผมเด็กชายพัชรพล ยอดวิจารณ์ เลขที่ 9 ชั้น ม.3/3 วันนี้จะมาทำการทดลองการหักเหของแสงครับ อุปกรณ์มีดังนี้ครับ 1 ขวดโหลครับ 2 น้ำ 3 นะครับ ภาพแถบสี 4 ภาพลูกศรครับ สำหรับขั้นตอนแรกนะครับ ให้เทน้ำใส่ในขวดโหลครับ เทไปเลย เมื่อใส่น้ำในขวดโหลจนเสร็จแล้วนะครับ ให้นำภาพที่มีลูกศรมาไว้หลังขวดโหลนะครับ จะทำให้เห็นว่าลูกศรเนี่ยครับ จะสลับฝั่งกันใช่ไหมครับ ต่อมานะครับ ให้นำภาพแถบสีมาไว้หลังขวดโหลเหมือนเดิมนะครับ เราจะเห็นว่าสีเนี่ยมันสลับกันนะครับ
สรุปผลการทดลองจากที่เราเห็นภาพลูกศรและภาพสี เนื่องจากแสงจากลูกศรและสีเคลื่อนที่เข้าสู่ตาเราโดยตรง เมื่อเราเอาขวดโหลไปวางขวางไว้ แสงก็จะต้องเคลื่อนที่ผ่านอากาศ ผ่านขวดโหลแล้วจึงหักเหเข้าสู่ตาเรา เราจึงเห็นลูกศรและสีบิดเบี้ยว แต่ถ้าเราใส่น้ำเข้าไปในขวดโหล เป็นการเพิ่มตัวกลางเข้าไปอีก แสงก็จะเกิดการหักเหมากครั้งขึ้น จนในที่สุดก็ทำให้เรามองเห็นเปลี่ยนไป และมองเห็นลูกศรและสีสลับฝั่งกัน
สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ